ได้
คุณยุนคุณป๊อปคิดว่าสามถังนี้มันระเบิดไหมครับ
ผมว่าไม่ระเบิดนะ
ไม่ระเบิดใช่ไหมเพื่อนๆมาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยครับผมกลัว
บ้าเปล่า
เดี๋ยวดูนะ
180เรื่องอยู่ห่างๆนี่
ผมว่าถ้าเกิดยิงน้ำมันเนี่ยยิงน้ำมันไม่แน่ใจว่ามันจะลามมาไฟอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ระเบิดว่ะ อุ้ยถังฝาถังระเบิดอุ้ย
เฮ้ยซอมบี้โผล่ออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรกันเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยทำอะไรกัน วิ่งมาหาทางโดนไฟไหม้ทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหได้เรื่องเลยครับ ลงมาทีเดียว
เฮ้ยด้านหลัง
ได้เรื่องอะไร
โอ้ยอะไร
ด้านหลัง
จะตายเลย
It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been.
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโบ๊ทกับเกม Dying Light นะครับกับคุณยูนคุณป๊อปแล้วก็คุณบอลนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาวันนี้เรามาเล่น
สวัสดีครับ
co-op กับการเล่น
สวัสดีครับ
Night Mode นะฮะเราจะมาบวกซอมบี้กัน นะครับโยกกันนะฮะคนซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นคุณยุนนะครับนะคนนี้นะครับคุณยุนนะฮะ
นี่ทำอะไรกัน
คุณยุนนะสวัสดีครับแล้วก็คุณบอลนะครับนี่คนนี้คุณบอลนะฮะนี่นั่งอยู่นะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ แล้วก็คุณป๊อปโอ้โหถือลูกซองเลยฮะ เอาละฮะได้เวลายังครับอีก2 นาทีครับ คุณป๊อปอยู่ตรงนี้นะครับใส่ เพลงมาแล้วว่ะ ก่อกลุ่มกันไว้นะครับ <laughs> มาแล้ว
ทำไมทุกคนใส่ชุดเหมือนกันเลย
Night is coming นะครับ หน้าตาตัวละครมันตัวเดียวกันเลยอ่ะเฮ้ยไปก๊อปปี้กันมาเนี่ย
ทำไมทุกคนใส่ชุดเหมือนกันแต่ผมไม่เหมือน
ใครแซงครับใครแซงใครแซง
พร้อมยังพร้อมยังเราจะไปบวกหรือว่ารอมันมาครับ
บวกมันเลย
ได้ฮะไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันตายด้วยกัน ไปฮะเก็บให้หมดครับเก็บให้หมดครับ
ไม่ครับ ใกล้ตายผมก็หนีครับมีเพื่อนอยู่แล้วครับ
เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดครับ เฮ้ยถัง
เฮ้ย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  อะไรอ่ะ อะไรวะ
ถังน้ำ
คุณป๊อปแน่ๆลูกซองคุณน่ะ
ไม่ครับผมยิงไม่โดนถังเมื่อกี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วใครไปฟันอะไรอยู่
มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว เอาลุมอยู่กันไว้อยู่เป็นกลุ่มครับอยู่กันเป็นกลุ่มครับอย่าแยกครับอย่าแยกครับอยู่เป็นกลุ่มครับอยู่เป็นกลุ่ม เฮ้ยตัวใหญ่มาข้างหลัง ตัวใหญ่อยู่บน ตัวใหญ่อยู่บนครับตัวใหญ่อยู่บนครับ เดี๋ยวผม
นี่
มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่
เออ
ดีไว้ดีไว้ด่วนโอเค ข้างหลังมาครับข้างหลังมามันจะเห็นเราแล้วจะเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
บวกบวกบวก
บวกครับบวกครับ
ไปครับเกียร์
มันว่ามันจะอยู่ด้านบนสะพานนะ
ไปต่อครับไปต่อไปบนสะพานดีกว่าเราอ่ะ
ทีบเลยทีบ
เฮ้ยขึ้นทางไหนวะสะพานเนี่ย เฮ้ยใครอยู่หลังสุดครับใครอยู่หลังสุดครับมาเลยครับ เรียบร้อยครับ มา หาจุดนี่ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน
โอ้เยอะมากเยอะมาก
บวกเข้าไป อย่าลืมนะครับว่าอาวุธเนี่ย อาวุธใกล้หมด ขีดจำกัดหรือเปล่านะครับระวังฟันไม่เข้านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีด้านในตัวนึง กระทืบกระทืบ
เรียบร้อยไปตัวครับ
ทืบ
ถีบตูดแม่งถีบตูด หมั่นไส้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  หมั่นไส้หมั่นไส้
เฮ้ยคุณบอลอย่ารีบไม่ได้นะเดี๋ยวหลุดออกจากกลุ่มนี้ยุ่งเลย
ใช่ระวังระวังช่วยไม่ทันครับเดี๋ยวช่วยไม่ทันครับมันมาข้างหลัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มันมาแล้วครับ
ครับมาข้างหลังครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายให้ครับถ่ายให้เดินเลยครับ ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันหนีมันหนี
คุณป๊อประวังเลือดด้วยครับคุณป๊อป
ครับครับครับ
มันหนีไปไหนมันหนีไปไหน
มันตายแล้วครับ
ข้างขวามือขวามือมาข้างในมา
ขวามือมาขวามือมา
มา
เอาครับเอาครับเอายังไงต่อยังไงต่อฮะ เดี๋ยวผมฟันถังน้ำมันนะ โอ้ยไม่ได้ เฮ้ยฟันไม่ได้ว่ะ ก่อกลุ่มกันไว้ก่อกลุ่มกันไว้ ก่อกลุ่มกันไว้ครับบอสอยู่ข้างหลังครับบอสอยู่ข้างหลังครับ โอเคเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ มายังมายังเราไปล่าต่อคืนดีกว่ามันไปเยอะเลยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับด้านหน้าด้านหน้า
มาแล้วครับ
มาเต็มเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ถังน้ำมันนะเดี๋ยวผมถังน้ำมันไปให้
โอ้โห
เอาเหมือนในหนังเอาเหมือนในหนังเอาเหมือนในหนังอะเอาเหมือนในหนังอะเอาไป
โอ้ความร้อน
เอาลบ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 
หนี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 
ลบ
สากันนิดนึงอยู่ข้างหน้าสุดครับสานิดนึง เกียร์มอนให้อยู่เนี่ย เดี๋ยวหลังดังวูบเลยตะกี้เนี้ย
เฮ้ยขวา ตรงไหนข้างบนเปล่าข้างบนเปล่า
เฮ้ยด้านล่างมาแล้วครับ
ด้านล่างเหรอ ไหน
นั่นไงนั่นไงมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอ้หมาแล้ว ไปช่วย support ฟันฆ่ามันอย่างนั้นแหละเยี่ยม
กระทืบกระทืบ
ในรถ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 
อยู่ข้างในนะครับ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มันตายแล้ว
เฮ้ยมันอยู่บนรถมันอยู่บนรถ
หนีเอื้อ เฮ้ยมันขึ้นมาบนรถเต็มเลย
จัดการครับจัดการ อย่าให้เหลือครับอย่าให้เหลือ เฮ้ยบนรถบนรถบนรถ support บนรถเลย
ทำไมบนรถมันขึ้นมาบ่อยอย่างนั้นเนี่ย
ยังไงยังไง เดี๋ยว ไอ้คุณบอลกับคุณป๊อปเราไปจุดนี้กันดีกว่าจุดที่ผม mark อะจุดที่ผม mark ครับ ไปจุดที่ผม mark ครับ
ไหนครับ mark สีอะไรครับ
สีเขียวใช่ไหมครับ
mark สีเขียวครับ mark สีเขียวไปเลยฮะ ไปครับไปครับไปครับไปยาวเลยครับ
ไม่ไปในทางเดียวกันดีกว่าไหมครับค่อยๆเดินไปดีกว่า
โอเคไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ ไปครับไปครับเคลียร์ทางไปเรื่อยเคลียร์ทางไปเรื่อย
ปามีดใส่มันเลย
มาเยอะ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 
กระทืบกระทืบ
ขวามาขวามาขวามาข้างหลังข้างหลัง โอ้โหนัวครับตอนนี้นัวครับ เตะตูดแม่ง
เตะเตะเตะ
ยังไงยังไง ข้างบนข้างบนข้างล่างมา ไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยครับไปเรื่อย ไป
งานหินก็หมดตัวเลยทีเดียว
ซ้ายมือ ซ้ายมือ ไอ้มาแล้วมาเต็มเลยมาเต็มเลย มามึงมามึงเข้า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 มา
เฮ้ยคนแก่จะตายแล้วคนแก่จะตายแล้ว คนแก่มาฮิวก่อน
คุณอยู่เหรอ
กระโดดถีบเลย
เดี๋ยวคุณอยู่ไหน
กระโดดถีบเลยกระโดดถีบ
ไอ้เดี๋ยว
กระทืบกระทืบ กระทืบมันกระทืบมัน
ยังไง มา
ไปมันยืนรวมกันเดี๋ยวชิวหมูกัน
หิวหมูแล้วเดี๋ยว
เปิดวาร์ปชิวหมู
เฮ้ยมีบัฟเดี๋ยว
คุณเล่น
คุณบอลอยู่เฉยเดี๋ยวผมหิวให้ โอเค
รับผมอยู่แล้ว
เรียบร้อยละ
ผม ทางที่ดีผมขอไม่ได้คิดเพิ่มดีกว่ามันจะหมดแล้ว
มันให้ไม่ได้สิไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ก่อนไปอย่างนี้ก่อน
ให้ได้ ดอกทิ้งได้ดอกทิ้งได้
มาตรงผมนี่
คนแก่นี่ได้เงียบเลยตายก็ไม่พูดสักคำหนึ่งจะตายก็ไม่พูด แล้วเราไม่หันมาเห็นเรื่องมันแปลก
นี่
ด้านบนครับด้านบน
ไป
คุณบอสคุณเป็นคนที่มีน้ำใจมากให้มันเดียวขอบคุณนะ
อ่ะ มันตายแล้ว
มันกดอันเดียว
ตึงน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวมาจุดเขียวก่อนมาจุดเขียวก่อน
จุดเขียวเขียว
จุดเขียวจุดเขียวจุดเขียว อีกนิดเดียวครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปครับไปครับ แหมบรรยากาศเพิ่งเป็นใจฝนตกอีก เฮ้ยอะไรอ๋อฟ้าร้อง
บรรยากาศเตรียมตัวแล้วครับมีกระท่อมหลังนี้ไม่เสร็จเลยเนี่ย
เฮ้ยข้างบนมีข้างบนตัวใหญ่
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วข้างบนข้างบน
ตัว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างใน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 
โอ้มาสามตัวซ้อนครับ โอ้โห
มันถึกจังอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้บรรยากาศเนี่ยถือว่า มัน
เยอะเยอะ
ได้อารมณ์มากบรรยากาศมัน
ได้อารมณ์ได้อารมณ์ ไปจุดเขียวต่อจุดเขียวต่อ
สี่แล้วฮะได้สี่แล้ว
เฮ้ยข้างในข้างใน อู้อู้อู้ อู้ จุดเขียวครับจุดเขียวจุดเขียวออกมานอกรั้วครับ ออกนอกรั้วครับ ไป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 เป็นหมู่ครับไปเป็นหมู่ครับ ไปครับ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  จุดเขียวข้างหน้านี่เองจุดเขียวข้างหน้านี่เองตรงรูปหัวกะโหลกอะไปตรงรูปหัวกะโหลกครับ วิ่งครับวิ่ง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 
เช้าแล้วครับเช้าแล้ว
ไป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 ตรงนี้แหละ
เฮ้ยมันมีตัวประหลาดอีก
ไปครับอ้าว Nightmare จบไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับทุกคน Survivor Rank Up ครับ
เหนื่อยครับ
ฟันนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอเค รู้สึกว่าเราก็ไม่ธรรมดานะอยู่ยันกลางคืนได้เนี่ย
คนแก่จะตายแล้วไม่สู้ซักแอะเลยเนาะ
คุณยืนอยู่เฉยคุณยืนอยู่เฉยคุณยืนอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่นิ่ง เดี๋ยวอยู่เฉยก่อน เดี๋ยวนะหันหลังหันหลัง ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เปล่าจะฮิวให้เฉยครับ
อยู่ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ คุณยุนหลบด่วน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงตรงไหนเสียงตรงไหน เดี๋ยว โอ้ยของร่วงเต็มเลย โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ ไม่ยอมตายไม่ยอมตาย อึดเหรออึดเหรอ แหมพกตังค์16 บาท
<laughs>
เป็นไงไม่ธรรมดาเพื่อนๆนะฮะ เราใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ยที่เล่นโหมด Survival เนี่ยที่เป็นแบบว่า
Survivor เหรอ
เป็น Survival ชาย Mystery Lucky Repair โอเค โอเคก็นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการบวกอย่างเมามันนะครับกับเพื่อนๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับโหมด Nightmare นะฮะหรือโหมดตอนกลางคืนนั่นเอง เพื่อนๆก็เห็นแล้วครับว่าศัตรูเนี่ยมันโหดร้ายมากพยายามอย่าเล่นคนเดียวนะครับเกมนี้พยายามหาเพื่อนเล่นนะฮะ ก็ผมคุณยุนคุณป๊อปนะครับคุณบอลนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเจอ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ